นายเป็นคนน่าสนใจ สกอตแลง นายเป็นอเวนเจอร์ แถมนายยังมีลูก แต่นายเสียเวลาไปเยอะ เหมือนฉัน เราพอจะช่วยเหลือกันได้บ้าง
พ่อคะ
นายเป็นใคร
ฉันคือคนที่ให้สิ่งเดียวที่นายต้องการได้
แล้วฉันอยากได้อะไร
เวลา
เขาสามารถเขียนความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ และจัดสรรเส้นเวลา เราเชื่อเขาไม่ได้นะ
ผมไม่สนว่าเขาเป็นใคร สูญเสียมากพอแล้ว
พ่อจ๋า
อย่างน้อยเขามอบโอกาสครั้งที่สอง
ให้ฉันทำให้มันง่ายขึ้นดีไหม นายไปเอาของที่ฉันอยากได้ หรือปล่อยให้สิ่งที่นายเรียกว่าชีวิต หายไป
ความผิดหนูเอง
นายคงไม่อยากให้เธอเห็นสภาพนี้
พวกเราคุยกันแล้ว
นึกว่าชนะแล้วเหรอ
ชนะไม่สำคัญ เพราะเราจะแพ้กันทั้งคู่
พ่อ
พ่อขอโทษแคสซี่